โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมอยู่ในหน้าเกมของ Project One Piece นะผมก็ผมคิดนะว่าน่าจะเป็น map ที่ ดี map หนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่า ผมเห็นปกเกมนะผมค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับผมแล้วก็ ผู้เล่นเนี่ยก็มีประมาณ 1,500 คนเลยนะที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมโอเค ซึ่งผมเห็นแล้วน่าจะเป็น map One Piece ที่ผมยังไม่เคยเล่นนะผมน่าจะยังไม่เคยเข้านะ โอเคนะผมรู้สึกเหมือนว่าจะมีผลปีศาจเยอะมากเลยนะครับผม ก็มีผล Love Spin โหเยอะแยะเลยนะผม Control Right Quake Barrier โห มีเยอะอยู่นะผมซึ่งอัปเดตเนี่ยอ๋อเขาเพิ่งอัปเดตมาด้วยเนาะ Phoenix Fruit อ๋อผล Phoenix นะครับผมแล้วก็พวกแก้บั๊กอะไรต่างๆนะครับผม มีโค้ดด้วยนี่1ชั่วโมง EXP นะครับผม ก็อะไรเนี่ย Reset Stack นะครับผมโอเค ก็เป็นเกมที่ผมคิดว่าน่าจะดีอยู่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นเลยดีกว่านะผมโอเคก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเข้าไปเล่นเกม Project One Piece นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยนะโอเค โอ้ก็ตอนนี้นะผมได้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ โอเค อย่างแรกเลยโอ้ไม่มีเสียงเพลงเหรอ เดี๋ยวผมลืมเปิดวะ อ๋อมี join friend ด้วยนะครับผมมีกด play แล้วก็ custom size นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันก่อนดีกว่านะครับผมขอใช้เวลาการแต่งตัวก่อนนะทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะแต่งตัวนานนะ แต่สำหรับผมผมว่าไม่น่าจะแต่งนานหรอกนะสำหรับผมนะ โอเคเพราะว่าจะรีบเข้าไปเล่นตัวเกมมากกว่านะผม โอเค โอเค โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมได้แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการแต่งตัวของผมนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเลยนะนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมโอ้โหต้องค่อยๆกดคลิกนะ ไม่งั้นแม่งกดไม่ได้นะเนี่ยมันกดค้างไม่ได้นะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราไปกดเล่นกันเลยดีกว่านะผมมากด finish เลย นี่มันกำลัง teleport นะครับ Project One Piece โอเคครับผม โอ้เสียงเพลง ปิดไงครับปิดไงครับ ปิดไงครับผมจะปิดเสียงเพลงครับ อ๋อ option นี่ไงปิดแล้วนี่เดี๋ยวผมเปิด โอเคน่าจะได้ยินนะครับ โอ้ยเสียงดังไป โอเคครับผมนี่ตัวเกมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมโอเค ซึ่งเดี๋ยวมันวิ่งยังไงเอ่ยอ๋อกด control นะผมเพื่อเป็นการวิ่งนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยสวยอยู่นะภาพสวยอยู่นะ โอเค เราเจอบาร์กี้แล้วอย่างแรกเลย เกมนี้มันเล่นยังไง บาย 25,000 แล้วเราดูเงินตรงไหนวะเนี่ยนี่นะครับผมมี stack ให้ด้วยนะครับโอ้มีอยู่100เดียวเองอะ ใช้ทั้ง 25,000 โคตรเยอะเลย โอเคผมอย่างแรกผมขอเดินดูรอบๆก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ย กด control นะผมจะเป็นการ warp นะครับอ่ะเดี๋ยวลองใหม่ ชึบนี่เป็นไงแล้ว โอเคอย่างแรกเลยเราต้องหา bandit ตีหรือเปล่าไม่ใช่สิเราต้องรับ quest ก่อน เพราะฉะนั้นแล้วรับ quest จากนามิ เราก็ทำการไปตีนะครับผมโอเค โอ้โหระบบโซ เอื้อหืม เอื้อไม่ bandit โอ้ยทำไม bandit มันดูอึดจังวะ โอเคนะผมเราต้องทำการฆ่า5ตัวนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเราจะ warp แล้วก็ไปต่อยเตะต่อยเตะ นี่เรา ทำไม bandit มันดูตีโหดจังวะ เหมือนแบบเกมไม่นั่นเลย แต่นั่นโหดกว่านะผมแกนพีทโหดกว่านะ โอเคอย่างแรกเรา up stat กันเลยดีกว่านะ up strength สักหน่อย5แล้วก็ defense สักนิดนึง โอเค โอ้โหผมชอบเก็บโปนะเก็บโปสวยนะผม นี่อ่ะเท่ อุ้ย อุ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่า ทำไมโซมันแบบมันดูหายไปเลยนะ เอาไปแย่งคนอื่นฟาร์ม แย่งคนอื่นอะ ไม่ไอหมอนี่ โอ้โห ต้องมีเพลงอีกแล้วต้องปิดเพลงใหม่ แล้วเราจะไป ตีใหม่นะครับผมฟาร์มมอนใหม่นะครับผมเพื่อที่เราจะได้สำเร็จ quest สักทีนะครับผม โอเค ครั้งแรกเลยสักตัวหนึ่ง ต่อย ต่อยมาที่เข้ามานี่ นี่ โอ้โห XP ขึ้นแล้ว กดที่ up stat เลยนะครับผมแล้วก็ up อันนี้ 8 9 10 โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า map นี้มันมีอะไรอีกนะครับผมโอเค ซึ่งผมคิดว่าเกมนี้นี่ก็น่าจะเหมือนเกมวันพีทั่วไปอะเนาะสำหรับการเกิดผลปีศาจนะผมก็น่าจะเกิดใต้ต้นไม้แหละนะครับผมมันคงไม่เกิดที่อื่นหรอก โอเค ซึ่งผมว่านะผลน่าจะเกิดทุกกี่นาทีวะอันนี้ไม่รู้ผมไม่ได้อ่านมาด้วยดิ โอเคไม่เป็นไรนะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอดูทัวร์ map ก่อนแล้วกันนะครับผมว่า map มันจะใหญ่ขนาดไหนนะ โอเค ทำไมดาบมันแพงจังเลย เบลีอุ้ยเบลีเก็บเร็วอยู่นี่หว่า ตอนแรกผมมี100ใช่ไหม ผมทำ quest หนึ่งเสร็จเนี่ยได้มา 4,400 ละ เฮ้ยเร็วอยู่นะ ผมจะได้เก็บมาซื้อดาบ แบบนี้เราก็ทำ quest เรื่อยๆเลยดีกว่านะครับ โอเค โอ้ย <laughs> โอเคผมมาเดี๋ยว เราไปลองเดินดูอะไรบ้างดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าขี้เกียจฟาร์มนะครับผม จะต้องส่องอะไรสักหน่อยแล้วบ้านนี่เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้อีก โอเคครับผมเหมือนผมเจอ bandit อีก ต่อยได้ไหมโอ้ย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 โจรภูเขาไอ้โจรภูเขา ผมจำได้แล้วไอ้นี่มันคือโจรภูเขานี่เอง ตายแล้วโจรภูเขาตาย โอเคเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนแล้วกันนะ ดูซิว่ามีอะไรมั่งแหม เก็บโปะกระโดดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เนี่ย แล้วก็รอ cooldown ปึ๊บ นี่ครับผมมีที่ออกเรือด้วย โอเครู้สึกว่านี่จะเป็นเหมือนเกาะแรกนะผมก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ นอกจาก มีบักกี้ขายดาบอยู่นะครับผมโอเคผมขอเดินไปดูการออกเรือหน่อยละกันนะครับผม ก็ภาพมันอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดผมปรับภาพสูงนะอันนี้ผมไม่ได้ปรับภาพสูงไง โอ้โห โอ้ยตกน้ำ โอ้โหการว่ายน้ำสุดแจ่ม แทบไม่มีแอนิเมชันเลยแต่ก็มีอยู่นะ แต่ผมจะลองใช้เรือฟรีก่อนแล้วกันเรือฟรีเป็นไงโอ้โหลำโคตรเล็กเลย แหมโอ้ยทำไมเรือมันแบบเร็วยังวะ เฮ้ยเรือมันเร็วนะเรือมันเร็วนะ ผมว่าเรือเร็วนะ โอ้โอ้โอ้ยแต่ผมมองไม่เห็น map เลย ต้องปรับภาพหน่อยแล้วกันนะครับผม รู้สึกว่ามัน โอ้ยเรือมันเร็วเนี่ยพอหยุดมันก็หยุดเลยนะเนี่ยดูนะผมขับ ปึ๊บพอหยุดปุ๊บไม่หยุดเลย นะครับผมมีเกาะอยู่ข้างหน้านะซึ่งแต่ผมยังไม่ซื้อเรือใหญ่แล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าเรือเล็กมันน่าจะเร็วอยู่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะเดินตรงไปข้างหน้ากันเลยดีกว่านะครับผมรู้สึกว่ามันมีหลายเกาะมากเลยนะ ตอนนี้นะผมใกล้ถึงเกาะแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปให้ถึงเลยละกัน โอเครู้สึกว่าเกาะนี่มันเอ้ย what เฮ้ย เฮ้ย โปปะน่ะ <laughs> โปปะวะไอ้เหี้ยมันบินเลยอะ เฮ้ยเหมือนโปมากเลย อาจจะใช่ก็ได้นะหรือไม่เขาก็ใช้ผลปีศาจนะครับผม ทำไมแมปเกาะมันดูคุ้นๆจังเลยโอ้โห แล้วฟลามิงโก้มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย random โอ้โหอ๋อเกมนี้มี random Devil Fruit ด้วยนะครับผม Demon Fruit 500,000 เบลีเลยนะ ดูเงินผมไหม มี 5,000 ให้ตายเถอะ โอเคอ๋อตรงนี้เป็น skill นะผมมี Devil Fruit แล้วก็ weapon นะครับผม เป็น Devil Fruit แล้วก็อาวุธนะครับผมในส่วนของ shop ก็จะมี อะไรเนี่ยคูณ2 1ชั่วโมงนะครับ12ชั่วโมง24ชั่วโมง โคตรแพง แม่ง โห เกมทำไมมาดูกินตังวะ โยรุ 1,000 R เลยเหรอ โอ้โห สุ่ม 1,000 R นะผมโอ้โห สุ่มผล โคตรแพงนะทุกคนแพงชิบหายเลยโอเคนะผมมาผมเจอกล่องละ รู้สึกว่ามันเดินเก็บได้เลยใช่ไหม อ๋อมันต้องเดินเก็บกล่องนะผมเดินเก็บกล่องนี้ผมว่าน่าจะได้เยอะกว่าฟาร์ม quest เอานะครับผม รู้สึกว่าเหมือนจะเดินเข้าไปข้างในไม่ได้นะ ก่อนนี้มันมีมอนมาเนี่ย มันเหมือนเกมนี้มันแบบมันเน้นหาผลเฮ้ยแรลลี่หวัดดี อ้าว ชิบหายละ หาอะไรอ่ะหาแว่นตาเหรอ อายกาเซ็ต ว่าเราอย่าเพิ่งยุ่งกับมันเลยดีกว่านะผมเรากด cancel ไปเท่านั้นเองจึบเรียบร้อยโอเค ผมว่าก่อนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมรู้สึกว่าจะมีแค่แบบพวกของขายอะไรพวกนี้มากกว่านะซึ่งแต่ผมจะนั่งเรือไปเกาะอื่นดูก่อนละกันนะครับผมโอเค ก็จะนั่งไปเกาะอื่นแล้วผมซื้อเรือ 5,000 เลยดีกว่านะ ก็คนมันรวยอะครับเยสเอ้ยเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่นะ เอ้ยผมอยากรู้โอ้โหมันจะเร็วขนาดไหนวะ เฮ้ยทำไมมันดูอืดๆวะ หรือว่าเร็วแล้ว เร็วสุดๆได้แค่นี้โอเคเดี๋ยวเราไปเกาะเกาะนั้นละกันนะครับผมโอ้โหรู้สึกว่ามีเรือด้วยนะ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเลเวล10แล้วนะครับผมโอเค โอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมถึงแล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันโดดยากจังวะ โห มีซากเรือด้วยครับผม White Beast หนวดขาวเหรอ ผมอ่านถูกไหม โอเค เดี๋ยว stat ผมขออัพหน่อยละกันนี่อัพเจ้านี่เลยนะ Defense แล้วก็อัพ Strength นะผมหมัดผมจะได้แรงๆหน่อยนะ ก็อัพ Defense นะครับผมโอเค โอ้ยทำไมรู้สึกว่ามันเดินช้ามากเลยนะ เอ้ยผมเจอ NPC ยืนอยู่ รู้สึกว่าสร้างเรือนี่ผมจะเจอหนวดขาวนะครับผม นี่ไงผมเจอหนวดขาวจริงด้วย น่าจะเป็นบอสนะครับผม ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นบอสหนวดขาวนะ โอเค ผมว่าน่าจะตายนะเรื่องขนาดนี้ ต่อยไปแค่หมัดเดียวแม่งฆ่ากูเลย แม่งเกมดีจัดเลย โอเคครับผมงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะผมก็ถ้าเกิดใครอยากลองเล่น map นี้เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผมโอเค ซึ่งผมแนะนำว่าไปเล่น map อื่นดีกว่านะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวกูโดนผู้พัฒนา map นี้ด่านะครับผมโอเค ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะผม ผมอาจจะเล่นไม่เป็นนะครับผมโอเคคลิปนี้พี่ขอกี่ไลค์ก็ได้แล้วแต่อย่างน้อย10ไลค์ก็ยังดี โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ